สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากิน ข้าวกับ ปลาดุกต้มปลาร้า นี่ค่ะตัวใหญ่มาก อันนี้ มาสองตัวค่ะ นี่ชอบแบบนี้แหละ สองตัวใหญ่มาก ใหญ่มากค่ะ นี่ปลาดุกต้มปลาร้า ใครเคยกินบ้าง คอมเมนต์มาเลยนะคะ หัว แซ่บมาก น้ำปลาร้า อร่อย ใครเคยกินคอมเมนต์มานะคะว่าราคาเท่าไหร่ อันนี้ซื้อมาค่ะ ตัวละ50 บาทแบบใหญ่มาก ใหญ่มาก100 บาท ที่จริงน้ำเยอะกว่านี้ แต่ไม่ได้ใส่เต็มชาม ชามมันใหญ่ แต่กระดูกมันเยอะต้องกินข้าวต้องกินกับมือขยำอ่ะถึงจะอร่อยอ่ะ ต้องขยำอ่ะ ชอบถ้าใครชอบแทะกระดูกเนี่ยอร่อยนะ ยอมรับอยู่ ว่าปลาดุก เห็นไหมกั้ง มันเลาะชอบ แต่น้ำปลาร้าแซ่บมากเลย เต็มเลย ปลาดุก โอเค ขออนุญาตกินก่อนนะคะ